Guardate il nostro tassista che sta mangiando. Mangiano dalle buste, come i cani. I cani e loro sono proprio uguali. Anzi, i cani li amo, queste persone li schifo.
จริงๆก็เป็น mindset ที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับชาวอิตาลีคนนี้เลยนะคะ
Chiamano cane.
คือแปลออกมาก็ประมาณว่าดูสิคนขับเขากินข้าวแบบนี้หมายังกินดีกว่า
โอ้โหเฮ้ยมันต้องไปพูดแบบนี้อ่ะ
ใช่ไม่เป็น mindset ของเขาอะ
นี่มันปากหมาชัดๆเลยเนี่ย ไออิตาเลียนคนนี้ปากหมามึงอะปากหมารู้เปล่ามึงไปว่าเขากินอาหารหมายังดีกว่าเขากินเหรอ
เอาอีกแล้ว คุณปิ๊กช่วยอ่านข่าวนี้แทนได้ไหมถ้าคุณจะขึ้นขนาดนี้คุณอ่านข่าวแทน ไปต่อไหม
อ่ะพอแล้วพอแล้วอ่ะ
โอ้อะไรเนี่ย
อารมณ์เย็นลงมาละอ่ะ คุณไปต่อเลย
โอ้เผอิญว่ามีหมาอยู่ตรงนั้นพอดีไงเขาก็เลยไปเปรียบเทียบหลังคลิปนี้แชร์ออกไปกระแสตีกลับแรงมากอ่ะส่วนใหญ่ก็ว่าอิตาเลียนคนนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
คือคอมเมนต์เป็นภาษาอิตาลีใส่ให้เผื่ออิตาลีอ่านออกด้วยนะบอกว่าคุณมันไอ้พวกเหยียดผิวอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วอิตาลีก็มาตอบเป็นภาษาอิตาลีเหมือนกันแปลก็คือแทนที่จะไปดูถูกคนที่ต้อนรับคุณลองคิดถึงปัญหาในบ้านคุณบ้างเผื่อผมได้ฟังคนอย่างคุณพูดผมรู้สึกละอายใจที่ตัวเองเป็นคนอิตาลีอิตาลียังมาด่าอิตาลีด้วยกันเองอะค่ะ เนี่ยกลายเป็นภาษาอิตาลีเต็มฟีดไปหมด <laughs> ช่างเป็นคนหยาบคายอะไรเช่นนี้แม้แต่สุนัขของคุณยังดีกว่าคุณอีกนะน่าละอายจริงๆนี่คืออิตาลีด่ากันเองแล้วนะ ย้อนไปดูโพสต์ใน Facebook ของนักท่องเที่ยวอิตาลีคนนี้พบว่าเคยอัดคลิปเหยียดคนไทยหลายคลิป โอ้โหแต่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยนะเช่นคลิปไปแอบถ่ายแม่ค้าขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดเขียนแคปชั่นว่าการโกหกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการตลาดดูซิว่ามันน่าขยะแขยงขนาดไหนประเทศไทย แล้วก็มีคลิปที่เจ้าตัวไปเที่ยวพัทยาแล้วก็เดินไปที่จุดที่มีขยะลอยเขียนว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ของประเทศไทยเหมือนมาเพื่อ discredit เมืองไทยเลยอะค่ะ นั่นแหละ
แหม จริงๆไปเที่ยวที่ไหนผมแบบส่วนใหญ่ก็จะเหมือนชมเชยเนาะเราไปเที่ยวต่างประเทศอะอะไรดีๆของเขาเราก็ชมเชยอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็เก็บไว้ในใจนะ เราก็แค่รู้สึกว่าสมมติว่ามีคนทิ้งขยะอยู่ข้างทางเราก็แค่บอกเฮ้ยทำไมเขาทิ้งขยะแบบนี้
ไม่โพสโซเชียลใช่ไหม
ไม่โพสต์อะไรเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราก็เข้าใจนะว่ามันอาจจะกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศนั้นๆคือบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่จุดหนึ่งที่เห็นแล้วไม่ชอบใจ แต่ไอ้เรื่องเนี้ยผมว่ามันยังไงก็ไม่ควรไปแบบไปเหยียดเขา จะไปเหยียดเขาได้ไงเขาจะกินอะไรก็เรื่องของเขา
I cani li amo, queste persone li schifo.
ไป หนักหัวก็เหรอ
<laughs>
ไปหนักหัวก็เหรอถ้าหนักหัวมากๆเนี่ยก็วางมันลงไปบ้างนะมันจะได้ไม่ต้องหนักหัว
อืม
<laughs> คือบางคนก็บอกว่าทำไมผมของขึ้นก็ไม่มีอะไรหรอกเราเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นคนน่ะเราไม่ได้เข้าข้างคนไทยนะความเป็นคนมันก็ไม่ควรจะพูดกันแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม อืม